ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
วันนี้เราจะไปที่ศาลเจ้าเก่าแก่ชื่อโรงเจไซทีฮุกตึง จังหวัดพิษณุโลก โรงเจแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยคนจีนพ้นทะเล เพราะว่าฮวงจุ้ยดีสงบ จึงได้ร่วมบริจาคทรัพย์สร้างโรงเจขึ้นและเป็นศาลเจ้าในที่สุด ต่อมาได้อัญเชิญเจ้าพ่อเฮ่งเจีย หรือไต้เสี่ยวฮุกโจ้เป็นประธานของศาล เจ้าพ่อเฮ่งเจียเป็นเทพที่มีลักษณะเป็นลิง มีฤทธิ์ว่ากันว่ามีอำนาจเหนือฟ้าดิน ไม่มีใครปราบได้ จนพระองค์มาโปรดจึงลดทิฐิ และติดตามพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎก ระหว่างทางได้ปราบภูตผีปีศาจและมารจำนวนมาก ขณะอัญเชิญพระไตรปิฎกจากอินเดียมาจีนจนสำเร็จ และได้รับการแต่งตั้งเป็นไต้เสี่ยวฮุโจว ถือเป็นผู้สำเร็จพระองค์หนึ่ง เจ้าพ่อเฮงเจียเป็นตัวแทนแห่งสติปัญญาที่ทำลายอวิชชา กิเลสตัณหา ผู้ที่มาโรงเจไซทีฮุกตึงแห่งนี้มักนิยมมาฝากดวงชะตาและถวายข้าวสารเป็นทาน เพื่อหนุนดวงชะตาสืบไป หากท่านใดผ่านมาที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก อย่าลืมแวะมาที่โรงเจไซทีฮุกตึงแห่งนี้ แล้วขอพรเจ้าพ่อเฮงเจียและเทพเจ้ากันนะคะ
สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro